เผื่อใครอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว้าวุ่นนะครับ วันนี้ผมมีงานจะมานำเสนอนะครับ เป็นงานที่ฟาร์มแล้วก็งานส่งของแยกกันเลยนะครับทำฟาร์มก็ทำฟาร์มส่งของก็ส่งของนะครับ ประจำฟาร์มคือนอนที่ฟาร์มเลยนะครับ นี่ครับ นอนที่ฟาร์มเลยนะครับ งานฟาร์มนี่ต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ จ่ายวันละหกร้อยบาทนะครับอ้าวยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไง กลางคืนเผื่องูมาได้ลุกขึ้นมาตีงูมั่งนะครับ เผื่อน้ำหมดเผื่อเป็ดชักหิวน้ำเผื่อลงเป็ดตอนตอนกลางคืนเนี่ยต้องเรียกได้นะครับหกร้อยบาทนะครับงานฟาร์มนะครับ ขอคนที่ไม่กินเหล้านะครับ พูดรู้เรื่องสั่งงานแล้วทำไม่เถียงนะครับ ไม่เถียง แล้วก็ไม่โกรธง่ายนะครับ <laughs> อ้าวต่อมาเป็นงานส่งของครับ งานส่งของมีรถมอเตอร์ไซค์และรถกระบะนะครับ รถกระบะต้องการตอนเดียวเท่านั้นนะครับ รถกระบะนี่จ้างนี่ฮะชั่วโมงละร้อยสามสิบนะครับ วันหนึ่งก็ล่อไปสักสิบสามชั่วโมงนะครับสิบสามชั่วโมงก็ คือจะทำกี่โมงถึงกี่โมงก็ได้นะ แต่ว่ามาตรฐานเลยสิบสามชั่วโมง คูณร้อยสามสิบพันหกร้อยเก้าสิบนะครับ คือน้ำมันที่วิ่งผมจ่ายต่างหากนะครับ แต่ราคาค่าจ้างนี่คือรวมค่าสึกหรอรถแล้วนะครับ ผมไม่ให้ค่าสึกหรอรถนะครับ วันหนึ่งถ้าทำสิบสามชั่วโมงก็พันหกร้อยเก้าสิบไหนลองดูที่ถ้าทำสิบหกชั่วโมงอ่ะสิบหกชั่วโมง ถ้าวิ่งสิบหกชั่วโมง คูณพันสิบหกคูณร้อยสามสิบก็วันหนึ่งก็สองพันแปดสิบนะครับ จ่ายจริงนะครับ ทำกี่โมงถึงกี่โมงก็บอกว่ากี่ชั่วโมงแล้วก็คูณ นะครับ ไม่จ่ายค่าโรงแรมให้ถ้าไปต่างจังหวัดก็ไม่จ่ายค่าโรงแรมให้นะครับ แล้วแต่คุณจะนอนในรถคุณจะกางเต็นท์นอนข้างทางอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อ้าวต่อมาเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ คือค่าน้ำมันที่เติมระหว่างการขับรถนี่ผมจ่ายให้นะครับ เอามอเตอร์ไซค์มาเองเนี่ย จ้างชั่วโมงละร้อยบาทนะครับ วิ่งไปไหนต่อไหนส่งของต่างๆนะครับ อยากได้ Honda Wave นะครับ รับเลยครับติดต่อมาก็รับเลย เพราะว่าการทำงานเนี่ยต้อง อทำงานก่อนถึงจะรู้ว่าคนนั้นเนี่ย สามารถทำงานกับเราได้ไหมหรือถนัดงานกับเราไหมนะครับต้องลองทำดูครับ ใครสนใจก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ ใครรู้สึกว่า เหนื่อยหนักเกินไปก็ไม่เป็นไรครับนอนอยู่บ้านเปิดแอร์แล้วก็สั่งเบียร์มากินนะครับขอบคุณครับ